บางนายลูกชายนั่นก็ ห่างกัน
หลังเตี้ยๆบันไดขึ้นประมาณ
สามคันนี่ละ
เออสามขั้นบ่ถึงห้าดอก บ่ถึงห้าขั้นดอกเว้ย
มันกูเหลียวเบิ่ง ระยะมันอยู่น่ะมันบ่เข้าใกล้กันได้ง่ายดอก
มันมีป่าลิ้นจี่ป่าบักลำไย เขาปลูก
โอ้มันก็อยู่ในป่าคักๆเลยบ่ตัดไม้ตัดหยัง
เขาปลูกไว้นั่นทางไปวัดก็มีแต่ป่าบักลำไย
เขาใส่หมากใหม่ด้วย
เขาเป็นสวนผลไม้
จังหวัดจันทน์ก็คือกันน่ะ นี่แต่ผลไม้
เออสวนผลไม้ตอนไปนั่นบัดนี้ตอนเดี๋ยวนี้เขาจิ มีลูกมีหลานเขาก็จิแบ่งที่กันติก็จิหลาย ครัวเรือนขึ้นแหน่แล้วล่ะแต่ว่าตอน
ตอนไปจัดที่แรกกัน
ทาง
เขาคือที่ว่าท่านมีคนเอาอะแต่กี้มันจะ
อืม
บอกเข้าไป
แต่ว่าทางตอนเราเข้าไปน่ะก็ที่อยู่เดะเพราะหม้องร้านค้านั่น ติดถนนนั่น พอแต่เราแวะเข้าไปทางบ้านลุงจันทร์นั่นค่อยห่าง ทางไปวัดแฮ่งแต่บ่มีคนเลย
เพิ่น ว่าอยู่ตัวเลย
ฮะ
แต่ว่าโควิดนั่นวิดแท้พอมึงคันปีหน้ากูไปเที่ยวบ่ได้ดอกปีนี้กูไปได้อยู่
หั้นแหล้วมันก็ยากญ้อนโควิดนี่แหละอำพ่อ
เออ งานเข้าไป
ไปได้อยู่ดอกอำพ่อก็แข็งแรงไว้แหน่แม่เว้ย
แต่แรกรู้ว่าปีหน้ากูอาจสิโชคกว่านี้เพิ่นว่ากันแม่ก็ไปตามอายุอานามมันแล้ว แข็งปานใดได้มันก็อ่อนแรงคือเก่าอยู่คนมันเฒ่าแล้วนะ
พี่เปียวซื้ออันเครื่องผลิต ผลิตออกซิเจนมาไว้ให้ฉันอันหนึ่งคันอำพ่อ เบิดทันทีหรือมีอิหยังก็บอกเด้อแต่อันนั้นมันเป็นเครื่องสำหรับ เสียบ ไฟฟ้า ก็ได้หิ้วมาเสียบเอา หั้นสิเสียงดังแหน่
ฉุกเฉินอะไรก็เอาเอามาได้
เสียงดังแหน่จักหน่อย
ถ้าสมมติอันนี้มันหมดแล้วก็ฉุกเฉินต้องการใช้อาจจะหยิบเครื่องนั้นมาได้เลย
ไปบ้านไปบ้านพากันไปพัก
พี่เปียวไปปิดนะ
ให้มันได้พัก เปียวนั่น มาบ้านก็บ่ได้พัก
เอาไปที่แบบ
มื้อวานก็มาต่อเคียง
อืม
ซักผ้าเบิดมื้อเหี่ยย้อยเหี่ยยัง
ไปบ้านเนี่ยมันได้พักได้นอนได้ นี่ไปตุลามาแล้ว
โอ้ ยไอ้ว่า